ค่ะมาดูข้อที่สี่นะคะ จากโจทย์บอกว่าเซตคำตอบของสมการ หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน x เนี่ยมีค่าเท่ากับ x ตรงกับข้อใดนะคะครูอัพก็จะอันนี้ข้อสี่นะคะครูอัพก็จะเขียนโจทย์มาก่อนนะคะ เขียนเศษส่วนซ้อนนี่โอ้โห ยาวมากเลยทีเดียวนะคะ ส่วนด้วย หนึ่ง บวก หนึ่ง นะคะ ส่วนด้วย หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน x นะคะ x ของครูอัพก็จะเขียนหวัดๆหน่อยนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำนะคะ เริ่มทำตรงในตัวส่วนก่อนนะคะ นี่ตรงนี้ก่อนนะคะครูอัพวงไว้ให้ดู เสร็จแล้วก็เริ่มเลยค่ะ ก็จะได้ว่า หนึ่ง ส่วนอ่ะหนึ่งบวกหนึ่งส่วนนะคะ ตรงนี้เราทำส่วนให้เท่ากันก็คือเอา x ส่วน x คูณไปทั้งเศษและส่วน x ส่วน x ใช่ไหมคะ ก็จะได้ x บวกหนึ่งส่วน x นะคะ จะได้ x บวกหนึ่งส่วน x นะคะ x บวกหนึ่งแล้วก็ส่วน x แล้วก็มีค่าเท่ากับ x อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วในก้อนนี้ค่ะลูก นักเรียนกลับเศษเป็นส่วนได้เลย เปลี่ยนหารไอ้เครื่องหมายหารขั้นยาวๆเนี่ยคือการหาร เพราะนั้นเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ก็จะได้หนึ่งส่วนหนึ่งบวกอ่ะกลับเศษเป็นส่วนก็ x ส่วนด้วย x บวกหนึ่งนะคะ x บวกหนึ่งก็มีค่าเท่ากับ x นะคะ มีค่าเท่ากับ x แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำต่อค่ะลูก ก็คือหนึ่งตัวนี้มีส่วนเป็นหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็คูณ x บวกหนึ่งเนี่ย x บวกหนึ่งคูณ x บวกหนึ่งเข้าไปทั้งเศษและส่วนนะคะ อันนี้ครูอัพอาจจะเขียนเฉยๆนะคะ คือให้ดูแต่ว่าที่ใช้สีเหลืองนี่คือให้โน้ตเฉยๆนะคะ แต่ตามหลักเอาตัวแดงปกตินะคะอ่ะหนึ่งส่วนด้วยอ่ะตรงนี้ก็เป็นเอ่อ x บวกหนึ่งคูณหนึ่งส่วนด้วย x บวกหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนเท่ากันแล้วก็จะได้ x บวก x ก็จะได้เท่าไหร่ลูกสอง x ใช่ไหมคะ บวกหนึ่งแล้วส่วนด้วย x บวกหนึ่งนะคะ เท่ากับ x ค่ะ เท่ากับ x เสร็จแล้วกลับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็จะได้ x บวกหนึ่งเป็นตัวเศษนะคะ แล้วส่วนด้วย สอง x บวกหนึ่งเท่ากับ x นะคะ เท่ากับ x อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ นักเรียนก็ย้ายตัว สอง x บวกหนึ่งเนี่ยไปคูณกับ x ฝั่งขวามือนะคะ ซ้ายมือก็จะได้ x บวกหนึ่งเท่ากับนะคะ เท่ากับ x คูณกับ x ขอโทษค่ะ x คูณกับ สอง x บวกหนึ่งนะคะ บวกหนึ่งอันนี้อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้ สอง x นะลูก ขออัพแทรกเลขสองไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ อ่ะ จะได้ว่านะคะ ตรงนี้ x บวกหนึ่งซ้ายมือเหมือนเดิมนะคะ เท่ากับ อ่ะ โยน x ไปคูณก็ สอง x กำลังสองบวก x แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วย้ายมาไว้ข้างเดียวกันให้หมดเลยนะคะ ก็จะได้ขวามือเป็นศูนย์ ซ้ายมือเป็นศูนย์ ขวาย้ายมาไว้ฝั่งขวามือค่ะ สอง x กำลังสองบวก x ลบ x ลบหนึ่ง อย่างนี้นะคะ ก็จะได้ว่า ศูนย์ เนี่ย ก็จะไปเท่ากับ สอง x กำลังสอง อันนี้ตัดกันหมดไปก็ลบหนึ่ง อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาแยกเป็นสองวงเล็บค่ะ นะคะ มาแยกเป็นสองวงเล็บ อ่ะ เดี๋ยวขออัพขีด ขีดตรงนี้นะคะ แบ่งครึ่งตรงนี้เนาะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำนะคะ เขียนไว้ซ้ายมือก่อน สอง x กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะ เสร็จแล้วครูอัพก็มาแยกเป็นสองวงเล็บ เพื่อเป็นการแยกตัวประกอบนะคะ ก็ มีอะไรเอ่ยที่ แยกตัวประกอบคูณกันแล้วได้เป็นสอง ก็คือครูอัพเอาเป็น รูทสอง x นะคะ แล้วก็ รูทสอง x นี่คืออยู่ข้างนอกนะคะ ไม่ ไม่อยู่ใต้รูทนะลูก แล้วก็เป็นถ้าลบหนึ่งอย่างนี้ก็จะกลายเป็นอ่ะลบหนึ่งกับบวกหนึ่งนะคะ ลบหนึ่งกับบวกหนึ่ง บวกหนึ่ง เห็นชัดไหมคะนักเรียน เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะบรรทัดนี้ครูอัพขอเขียนใหม่ เนื่องจากว่า เดี๋ยวนักเรียนอ่านไม่ออกค่ะ อ่ะเดี๋ยวครูอัพใช้ปากกาน้ำเงินเขียนนะคะ อ่ะ รูทสองนะคะ รูทสอง x นะคะ คูณกับ รูทสอง x นะคะ แล้วก็เป็นลบหนึ่งกับบวกหนึ่ง แล้วก็เท่ากับศูนย์ค่ะ ปิดวงเล็บนะคะ เสร็จแล้วเราก็ สามารถหาค่าของ x ได้โดยการพิจารณานะคะ พิจารณาทีละวงเล็บ รูทสอง x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ ก็จะได้ว่า x ก็คือจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วย รูทสอง อ่ะ อันนี้หนึ่งค่าละ ต่อไปอีกอันนึงก็คือ รูทสองนะคะ รูทสอง x นะคะ บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น x ก็จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนด้วย รูทสองค่ะ ส่วนด้วย รูทสอง ก็จะมีคำตอบ โดยได้ค่า x มาสองค่าก็คือ ลบหนึ่งส่วน รูทสองกับอะไรคะหนึ่งส่วน รูทสองซึ่งตรงกับช้อยข้อไหนเอ่ย เซตคำตอบค่ะ ก็ตรงกับช้อยสามนะคะอ่ะ จดวิธีคิดกันไปค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม เทียบกับโจทย์นักเรียน ลองดูใหม่ก็ได้นะคะ ตรงสีแดงๆรอยขีดทับนี่ไม่ไม่ได้ใช้นะคะ ยาวหน่อยค่ะ แต่ไม่ยากนะคะ